คุณผู้ชมครับ Fusion Cooking วันนี้เป็นขนมหวานนะแสนเก๋เป็นลูกผสมของขนมไทยกับเบเกอรี่ของฝรั่งนะครับเค้กเต้าส่วน ตัวเค้กไม่พูดแหละ ก็แค่ sponge cake ธรรมดาทั่วไปคุณผู้ชมจะทำเองจากสูตรที่มีหรือคุณผู้ชมจะไปซื้อเขาก็ไม่ว่ากันนะคุณผู้ชม วันนี้เราจะทำเต้าส่วนก่อนเดี๋ยวจะใส่ลงไปในเค้กนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไป เสร็จแล้วก็ตามด้วย ผงทำวุ้น เพราะเราต้องการให้เต้าส่วนของเราแข็งตัว แล้วก็น้ำตาลทราย ผงทำวุ้นน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำ3อย่างก่อนนะคุณผู้ชม จัดการต้มจนกระทั่งเดือด ตอนนี้ไม่ทำอะไรรอ แป้งข้าวโพดละลายน้ำเตรียมไว้ แล้วก็ถั่วเขียวเลาะเปลือก ตราข้าวทองแช่น้ำสัก 2-3 ชั่วโมงแล้วก็จัดการนึ่งจนกระทั่งสุกเตรียมไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอให้วุ้นผงน้ำตาลทรายและน้ำเดือดก่อนนะ ใกล้จะเดือดผงทำวุ้นก็จะละลายหมดเราก็จะใส่ ถั่วเขียวเลาะเปลือก หรือถั่วซีกที่เขาเรียกกันตามภาษาปากทั่วไปตราข้าวทองที่เรานึ่งแล้วจนกระทั่งสุกนะคุณผู้ชมใส่ลงไป แล้วก็ต้มต่อไปสักครู่หนึ่งจนกระทั่งแน่ใจว่าส่วนผสมเริ่มเดือดนะครับ เอาละพอเริ่มจะเดือดเราก็จัดการละลายแป้งข้าวโพดกับน้ำนะคุณผู้ชม พอละลายแป้งข้าวโพดกับน้ำเสร็จเรียบร้อยก็ค่อยๆหยอดลงไป แล้วก็คนผสมเร็วๆด้วยไม่งั้นเดี๋ยวแป้งข้าวโพดจะจับตัวเป็นลูกๆนะคุณผู้ชมนะ ไปเรื่อยๆแบบนี้ทีละน้อยทีละน้อย ส่วนผสมก็จะสุกข้นมากขึ้น มีวุ้นมีแป้งข้าวโพดอุ้ยทรงตัวแน่นอน เอาละ นี่คือ พิมพ์วงแหวน หุ้มด้วยฟอยล์ มีสปันเค้กอยู่ข้างในนะคุณผู้ชมนะ เมื่อจัดการคนผสมเข้ากันก็เทส่วนผสมของเต้าส่วนลงไปเลย ปึ๊บเอาละครับ รอจนกระทั่งทรงตัวและนำเข้าตู้เย็นนะครับพอทรงตัวดีเราก็นำออกมาจากตู้เย็นเดี๋ยวเราจะเคลือบหน้าอีกครั้งหนึ่งด้วยวุ้นกะทินะครับ เต้าส่วนของเรา วางอยู่บนเค้กเสร็จแล้วก็ทรงตัวดีนำออกมาจากตู้เย็นคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย เราจะทำหน้ากะทิกันนะครับวันนี้เป็นกะทิน้ำสำเร็จรูปตราชาวเกาะกระป๋องนี้นะคุณผู้ชม เราก็ได้กะทิ ข้นหอมมันเรียบร้อยใส่ลงไปเลย1กระป๋อง ตามด้วยผงทำวุ้นนิดหน่อย ตามด้วยเกลือป่นนิดนึง หอมมันแล้วก็ต้องมีเค็มนะมันถึงจะอร่อย แล้วก็น้ำตาลทราย เปิดเตาเสร็จแล้วก็จัดการคนผสมนะคุณผู้ชม พอส่วนผสมของวุ้นกะทิร้อนมากๆแล้วก็จวนจะเดือดนะคุณผู้ชม ละลายแป้งข้าวโพดซะเสร็จแล้วก็ใส่ลงไป คนผสมให้มันไวๆหน่อยนะคุณผู้ชมนะ มันจะข้นบุ๊บเลย ต้องแน่ใจว่าแป้งที่ใส่ไปก็สุกด้วยนะ เอาละ สุกข้นแล้ว ปิดเตาคนผสมต่อระวังนะไอเดือดปุดๆเนี่ยแหละคุณผู้ชมจะกระเด็นเจ็บปวดนักเชียวแหละ จัดการเท ลงไปบนหน้าเค้ก เอาละ ทิ้งไว้จนกระทั่งทรงตัวในอุณหภูมิห้องแล้วก็นำเข้าตู้เย็นเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะออกมาหั่นแล้วก็เสิร์ฟกันนะครับ ขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมจะรับประทานตอนนี้เราจะต้องแต่งให้สวยนะคุณผู้ชม เราได้วุ้นมะพร้าวในน้ำเชื่อมตราชาวเกาะขวดนี้เป็นตัวช่วยนะเปิดซะ เสร็จแล้วก็ใส่ในกระชอน โอ้ยเราได้วุ้นมะพร้าวน่ารับประทานมากคุณผู้ชมใสสวยเขาบอกว่ารับประทานเสร็จแล้วมีประโยชน์นะ วิปปิ้งครีมตรามารีน่าก็จัดการนำมาใช้เพื่อการนี้ได้นะคุณผู้ชม บีบซะ ให้เป็นขอบ เสร็จเรียบร้อย เราก็ตักวุ้นมะพร้าว ใส่ลงไป โอ้ยคงจะอร่อยชื่นใจนะคุณผู้ชมนะ สวยงามทีเดียวเชอร์รี่ เราก็ซุกเข้าไป ใส่เชอร์รี่ลงไปเสร็จแล้วก็มีสะระแหน่เป็นช่อๆยืนยันความสดสักหน่อยหนึ่งและสำหรับดอกไม้ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าจะใส่อีกก็ไม่เสียหาย จับคู่กันสดใสเชียว อันนี้ก็เป็นดอกไม้จากน้ำตาลนะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้เขากำลังนิยมเชียว ใส่ใบสักหน่อยให้ดูสวยงาม นะผู้ชมแค่นี้เราก็จะได้เค้กที่สวยงามมากแล้ว น่ารับประทานเนาะ เห็นไหมคุณผู้ชมขนมไทยอ่ะมันมีเสน่ห์จะตายไปมันมีเสน่ห์ในตัวของมันเองอยู่แล้วเพียงแค่เรามาปรับปรุงรูปแบบนิดหน่อยในการนำเสนอก็พร้อมแล้วที่จะเหมือนกับว่าแต่งตัวแล้วก็โกอินเตอร์ได้ทันทีเลยนี่ยิ่งนะอีกไม่กี่วันนี้เราจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนกันอย่างจริงจังขนมไทยจะมีความหมายมากขึ้นนะทุกประเทศก็อยากจะรับประทานอาหารไทยแล้วก็ขนมไทยแล้วก็มายิ้มมาพูดมาคุยกับคนไทยกันทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมเราคงต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันนะครับและสำหรับช่องทางในการติดต่อกับรายการของเราขึ้นอยู่แล้วที่หน้าจอตลอดเวลาที่เรายังไม่พบกันนะครับไม่ว่าจะเป็นวันไหนๆก็ตามไม่ใช่วันจันทร์วันอังคารวันพุธที่เราเจอกันเนี่ยคุณผู้ชมก็คุยกับเราได้เหมือนประมาณว่าตลอดสัปดาห์เราไม่เคยห่างจากกันเลยนะครับอย่าลืมนะครับและอยากเรียนอะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้นะครับทางอีเมลที่ปรากฏอยู่หน้าจอนี้นะครับเอาละครับสัปดาห์หน้าวันจันทร์วันอังคารวันพุธเรามีนัดกันนะคุณผู้ชมกับรายการ Modern9 Cooking by Yingsak ทางช่อง 9 แห่งนี้นะครับเวลา 11 นาฬิกานะครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ